การเริ่มต้นที่ดีคือการเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แบรนด์นัชชวดีนะคะ วันนี้ บุ๋มก็จะมาแบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แบรนด์นัชชวดีนะคะ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ บาง ชื่อบุ๋มนะคะ เป็นสาวภูไทยอยู่สกลนครนะคะ ปัจจุบันก็ทำงาน ประจำอยู่เนาะ ก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็เลยมาทำออนไลน์แบรนด์นัชชวดีค่ะ ก็ก่อนหน้านะคะที่จะมาทำแบรนด์นัชชวดีก็ ทำเกี่ยวกับ จำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผ้าครามนะคะ สกลนคร ไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่เสื้อมัดย้อมนะคะ แล้วก็อื่นๆอีก เกี่ยวกับครามสกลนครนะ แล้วก็ ก่อน หลังจากที่ทำ ผลิตภัณฑ์ผ้าครามนะคะ ก็ได้มาเจอกับพี่เจี๊ยบเนาะ ซึ่ง เป็นสายบุญนะคะ ก็ พี่เจี๊ยบเป็นนักธุรกิจนะคะ ซึ่งทำธุรกิจหลายตัวเนาะ ก็แต่ยังไม่มีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ ก็ได้มีโอกาสไปขอพรองค์ปู่องค์ย่านะคะ องค์ปู่ศรีสุโธกับองค์ย่าศรีปทุมมาที่คำชะโนดนะคะ ซึ่ง อยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ ทำมาหลายตัวแต่ยังไม่มีแบรนด์เป็นของตัวเองก็เลยไปขอพรนะคะ หลังจากที่ขอพรเสร็จก็กลับไปที่บ้านนะคะ องค์ปู่องค์ย่าก็ไปเข้าฝันนะคะ ว่าถ้าเกิดอยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองเนี่ย ให้กลับมาบวงสรวงที่คำชะโนดนะคะ ซึ่งพี่เจี๊ยบก็ ตั้งใจมากๆนะคะ ซึ่งได้ไปบวงสรวงนะคะ โดยที่ จัดชุดใหญ่ให้แล้วก็ได้รำถวายด้วยตัวเองนะคะ ซึ่ง ไม่รู้ว่าเพราะความบังเอิญหรืออะไรนะคะ ในวันนั้นเลยนะคะ ก็ได้เจอกับเจ้าของโรงงานผู้ผลิตแบรนด์สบู่ให้กับแบรนด์นัชชวดีนะคะ ก็ เป็นอะไรที่แบบ พิเศษนะคะ จุดเริ่มต้นของแบรนด์นัชชวดีนะคะ ก็วันนี้ก็ ผมก็จะมาแบ่งปันนะคะ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับแบรนด์นัชชวดีให้ทุกท่านได้รู้จักเบื้องต้นนะคะ ตอนนี้นะคะ แบรนด์นัชชวดีนะคะ เป็น แบรนด์ที่ผลิตเกี่ยวกับ สบู่แล้วก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงามนะคะ ซึ่งจะมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอีกมากมายนะคะ ที่จะเข้ามาในเว็บไซต์ natchaonline.com นะคะ ก็เริ่มต้นที่สบู่ก่อนนะคะ สบู่ทองคำหน้าทองนะคะ ซึ่งสบู่ตัวนี้ก็ได้ผ่านการปลุกเสกที่คำชะโนด ได้ผ่านการบวงสรวงที่คำชะโนดนะคะ ซึ่ง จะช่วยในเรื่องของการปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ซึ่ง ส่วนผสมต่างๆก็จะเป็นสมุนไพรล้วนๆนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ ก็สบู่แบรนด์นัชชวดีนะคะ ก็ได้การรับรองจากอย.เรียบร้อยนะคะ สามารถตรวจสอบได้นะคะทุกท่านมั่นใจได้เลยนะคะ เกี่ยวกับสบู่นะคะ ว่ามีคุณภาพแน่นอนเนาะ ก็ สบู่นะคะ ทำไงบุ๋มถึงมาเจอสบู่แบรนด์นัชชวดีนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆเลยนะคะ ที่ได้ส่งสบู่มาให้บุ๋มได้ลองใช้นะคะ เริ่มต้นจากลองใช้ก่อนเนาะ บุ๋มก็ประทับใจมากๆเลยในเรื่องของ กลิ่นนะ บุ๋มก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหานะคะ ผิวหมองคล้ำนะคะ ซึ่งปกติก็ออกแดดเนาะ ออกแดดบ่อยนะคะ ในการทำงานก็มีออกแดดบ้างนะคะ ทำให้ผิวของเราเนี่ยหมองคล้ำ แล้วก็เป็นฝ้าเป็นกระนะคะ แล้วก็จุดด่างดำเนาะ มีจุดด่างดำผมก็ได้ลองใช้สบู่นี้ก็ประทับใจมากๆเลย ซึ่งหลังจากที่บุ๋มได้ลองใช้แล้วนะคะ ผลที่เกิดกับบุ๋มเองก็คือทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้น แล้วก็ หน้าที่คล้ำจากแดดนะคะ ทำให้ขาวขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวที่มันแห้งนะคะ ก็ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ ก็ลองไปพิสูจน์กันดูเนาะ ในสบู่1ก้อนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ สบู่แล้วก็ถุงตีฟองให้นะคะ สำหรับท่านไหนที่เป็นสายมูเนาะ ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ก็ลองพิสูจน์กันดูนะคะ ซึ่ง สบู่นัชชวดีนะคะ ก็จะมี number เสี่ยงโชคให้ทุกก้อนนะคะสำหรับ ท่านไหนที่ได้สบู่ไปก็ลองพิสูจน์กันดูเนาะนอกจาก สบู่ทองคำสายมูหน้าทองแล้วนะคะ แบรนด์นัชชวดีก็มีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งซึ่งออกมาใหม่นะคะ ออกมาใหม่ ตัวนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ เป็นสบู่พลังใบ ลิ้นพันเริ่มพันไปแล้ว เป็นสบู่พลังใบนะคะ ก็อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของสำหรับท่านไหนที่มีปัญหาฝ้าหนาๆนะคะ ฝ้าหนานะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของลดสิว ลดฝ้า ลดกระ ลดจุดด่างดำเนาะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ ที่กระจ่างใสขึ้น ก็ลองไปพิสูจน์กันดูนะคะ ที่ พิเศษก็คือมีปลายทางให้ท่านด้วยเนาะ แล้วส่วนผสมต่างๆนะคะ ก็จะเป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะสำหรับท่านไหนที่ มีปัญหาเรื่องต่างๆเหล่านี้อยู่ ก็ลอง เปิดใจให้ สบู่นัชชวดีพลังใบลอง ดูแลคุณนะคะ ก็มีปลายทางนะคะ มีปลายทางรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ natchaonline.com เนาะที่นี่ก็ มั่นใจได้เลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆแต่ละตัวนะคะแล้ว แบรนด์นัชชาวดีนอกจากจะมีสบู่แล้วก็จะมี แป้งพับเนาะแล้วก็ครีมบำรุงเซรั่มแล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่จะเข้ามาสู่เว็บไซต์ natchaonline.com นะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหานะคะ ช่องทางการทำรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะคะก็ แบรนด์นัชชาวดีก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนนะคะ โดยทดลองใช้ก่อนนะคะ ทีนี้นะคะแบรนด์นัชชาวดีนะคะก็เป็น ผลิตภัณฑ์ที่ ดูแลในเรื่องของผิวนะคะดูแลในเรื่องของผิวแล้วก็รับตัวแทนอิสระขายออนไลน์นะคะไม่ต้องสต็อกไม่ต้องส่งสินค้าเองมีทีมงาน support นะคะสอนจับมือทำรายได้ดีนะคะแล้วก็สามารถทำควบคู่กับงานประจำได้นะคะที่สำคัญที่นี่มีเว็บไซต์สำหรับตัวแทนนะคะซึ่งจะช่วยให้ตัวแทนทุกท่านทำงานได้แบบง่ายๆนะคะ ซึ่งไม่ต้องพูดเยอะเนาะที่นี่ก็ รายละเอียดก็จะมีในเว็บไซต์ซึ่งเป็นการทำการตลาดออนไลน์ที่ ดีที่สุดนะคะสำหรับท่านไหนที่ รู้ลึกนะคะเกี่ยวกับการทำออนไลน์ก็ ลองเข้ามาศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ natchaonline.com นะคะ ก็หวังว่านะคะวันหนึ่งเราคงได้ร่วมงานกันนะคะยินดีแบรนด์นัชชาวดียินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับฟังตั้งแต่ต้นจนมาตอนนี้นะคะบุ๋มก็ ขอขอบคุณนะคะแล้วก็ ดีใจมากๆนะคะที่ได้มาแบ่งปันกับทุกท่านในวันนี้เนาะหวังว่าข้อมูลเบื้องต้นที่บุ๋มได้แบ่งปันทุกท่านไปจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ วันหนึ่งนะคะ บุ๋มคิดว่าแบรนด์นัชชวดีนะคะจะต้องเป็นแบรนด์ที่ทุกคนบนโลกออนไลน์ต้องรู้จักอย่างแน่นอนนะคะก็ หวังว่าเราคงได้ร่วมงานกันนะคะแล้วก็ อันนี้คือจะเป็นช่องทางการติดต่อของบุ๋มนะคะก็จะมีทั้ง Facebook Line แล้วก็ TikTok นะคะฝาก Subscribe นะคะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยนะคะที่ช่องบุ๋มสกลนครนะคะช่อง YouTube ของบุ๋มเองเนาะแล้วก็ รายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆนะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ natchaonline.com เนาะ สำหรับวันนี้ก็ ไว้แค่นี้ละกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจก็สามารถทักที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ผมยินดีที่จะตอบทุกคำถามที่สามารถตอบได้นะคะ ก็วันนี้สวัสดีค่ะ